นอกเหนือจากภาพพิกัดบนไร่บนดอยนะคะคุณผู้ชมมาดูคนในพื้นราบที่ทำนากันบ้างนะคะไปกันที่จังหวัดน่านค่ะที่นั่นเขามีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรฮักน่านเป็นการรวมตัวกันของชาวนาในจังหวัดน่านนะคะ นอกจากปลูกข้าวปลอดภัยเพื่อจำหน่ายแล้วที่นั่นเขามีการพัฒนาเมล็ดพันธุ์ข้าวให้มีคุณภาพเพื่อเพิ่มผลผลิตในท้องไร่ท้องนาค่ะ นี่เป็นวิธีการพัฒนาเมล็ดพันธุ์แล้วก็เพาะกล้านะคะ คุณผู้ชมดูแล้วอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมวางไปทั้งรวงแบบนี้ นี่เป็นวิธีการที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรฮักน่านเขาบอกว่าเป็นขั้นตอนในการพัฒนาคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวน่าน ห้าสิบเก้า ค่ะ ผ่านการพัฒนาเรียนรู้ร่วมกันกับนักวิชาการ สวทช แล้วก็ศูนย์วิจัยข้าวแพร่พัฒนาการผลิตเมล็ดพันธุ์เกรดพิเศษสำหรับใช้ในแปลงนะคะแปลงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อจำหน่ายเมล็ดพันธุ์โดยเฉพาะค่ะพอผลิตได้เขาจะเรียกกันว่าเมล็ดพันธุ์หลักหรือว่าพันธุ์คัดสรรค่ะ
ใช่ค่ะนี่เป็นชั้นเมล็ดชั้นเมล็ดพันธุ์ครับที่เราจะทำเพื่อเอาไปทำเป็นชั้นเมล็ดพันธุ์